ก่อนจะไปติดตามรับชม ฝากเครดิตเพจผู้แปลอลิสมังงะสบายสบายฝากติดตามผลงานการแปลทางเพจด้วยนะคะ ตอนที่สามสิบ มามะจุ๊บจุ๊บ น้อย เขาตามข้ามาไกลถึงเพียงนี้ ก็เพื่อมาลวนลามข้าเนี่ยนะ ติง เจ้านาย เหลือเวลาอีกสิบห้านาทีสี่สิบแปดวิทำเวลาหน่อยเจ้านาย ฟึบ นี่หลี่เหยาเช่อให้ฉันจูบทีนึง มันจะตายหรือไง ฮะ ข้าขยะแขยงเจ้าตายนะสิ เจ้ากดดันข้าเองนะ เจียงหลู เจ้าอย่า <laughs> คิดซะว่าขัดฟันก็แล้วกันนะ น้อย ติง เจ้านายทำภารกิจกลยุทธ์เพิ่มค่าเสน่ห์ประจำวันสำเร็จแล้ว เฮ้ย เสร็จสักที เหนื่อยแทบแย่แน่ <laughs> ถูกขืนใจอีกแล้ว ข้าไม่มีหน้าไปเจอใครอีกแล้ว พี่รอง ทำไมในห้องของพี่ถึงเสียงดังเช่นนี้ล่ะ เออ เมื่อครู่ข้าฝึกวรยุทธ์น่ะ เอ๊ะ ข้าเห็นว่าในห้องของพี่รองมีเงาของคนอยู่ด้วย ทำไมเขาถึงโกหกข้าด้วยล่ะ พี่รอง พอดีว่าข้าลืมของไว้ในห้อง ข้าขอเข้าไปหน่อยได้ไหม เออ พรุ่งนี้ค่อยเข้ามาหาก็แล้วกันนะ คืนนี้มันดึกมากแล้ว ข้าจะนอนแล้วล่ะ แต่ว่าข้าต้องการของสิ่งนั้นนี่ งั้นรอเดี๋ยว ข้าจะไปเปิดประตูให้ ฟึบ เอ๊ะ ฮะ ใครที่ทำอะไรไว้กับข้า ข้าก็จะทำแบบนั้นกลับ ห้ามส่งเสียงดังเด็ดขาด น้อย เจ้าจะทำอะไรน่ะ ฟึบ พี่รอง เอ๊ะ เสื้อผ้าไม่เรียบร้อย หน้าแดงหูแดง ผู้หญิงที่ไหนมันกล้ามาลวนลามยั่วยวนพี่รองของข้า ค่ำค่ำมืดมืดเช่นนี้กันฮะ ข้าต้องลากตัวนางออกมาให้ได้ น้อง เออ เจ้าลืมอะไรเอาไว้ล่ะ ข้าจะช่วยเจ้าหาให้ เอ๊ะ นั่นมันอะไร ฟึบ เอ๊ะ ฮะ ที่แท้ก็แอบอยู่ใต้ผ้าห่มสินะ เออ หวัดดีตอนค่ำจ้า เอ๊ะ เจ้า ข้าจำเจ้าได้ เจ้าคือคุณชายเจียงที่เคยทำให้พี่รองอับอายที่หน้าโรงเรียนเมื่อหลายวันก่อนใช่ไหม เอ๊ะ ใช่ ข้าเอง <laughs> ที่แท้พวกเจ้าสองคนก็มีอะไรกันมาตั้งนานแล้วสินะ พี่รอง ข้าผิดหวังในตัวพี่มากจริงๆ เออ แม่นางโต้ อันที่จริงข้า <laughs> ข้าไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ฟึบ ใครจุด น้อย เจ้าเป็นคนทำให้เรื่องมันวุ่นวาย เจ้าต้องเป็นคนไปอธิบายให้ชัดเจนเดี๋ยวนี้ เออ <laughs> ข้าต้องอธิบายอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าน้องสาวเจ้าทำไมถึงได้พักอยู่ตำหนักเดียวกับเจ้าล่ะ นี่มันบ้านป้าของข้า ถ้าน้องสาวข้าไม่พักที่นี่ แล้วจะให้นางไปพักที่ไหนล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ พระเอกขออนุญาตออกมานอกโรงเรียน ก็เพื่อมานอนบ้านน้องสาวเนี่ยนะ งั้นแสดงว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนคงลึกซึ้งมากแน่ๆเลย นี่น้องหญิง ช้าก่อน เรื่องมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ <laughs> แล้วมันเป็นยังไงล่ะเจ้าคะ ข้ากับหลี่เหยาเช่อเราเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆ เขาไม่กลับโรงเรียน ข้าเป็นห่วงก็เลยแวะมาดูหน่อยก็แค่นั้นเอง แต่วันก่อนคุณชายเจียงเพิ่งจะทำให้พี่รองอับอายต่อหน้าคนอื่นนะ <laughs> ข้ากับหลี่เหยาเช่อน่ะทะเลาะกันถึงได้เข้าใจกันมากขึ้นไงล่ะ หลังจากวันนั้นเราทะเลาะกัน เราก็ได้กลายเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆ เหมือนพี่น้องที่รักกันมากๆไงล่ะ แล้วก็ถึงขั้นยอมตายแทนกันได้เลยนะ แล้วก็แบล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  เจ้าเกเจียงหลู ปกติเป็นคนอารมณ์ร้อนแถมยังยโสโอหังอีกต่างหาก แต่นี่เขากลับเป็นคนใจเย็นพูดจาหว่านล้อมน้องสาวของข้าเช่นนี้ ก็คงทำเพื่อข้าสินะ ติง เจ้านาย ค่าความฟินของพระเอกบวกหนึ่งพันแต้ม ค่าเสน่ห์ของเจ้านายบวกสี่หมื่นแต้ม เฮ้ย สรุปว่าพระเอกรักน้องสาวคนนี้มากๆเลยสินะ แค่ข้าพูด จาหว่านล้อมให้น้องสาวของเขาสบายใจได้ ไม่เพียงแต่จะได้ค่าความฟินเพิ่ม แต่ค่าความสนใจก็เพิ่มขึ้นเป็นสี่สิบเท่าแน่ ฟึบ เออ นี่ก็ดึกมากแล้ว ข้าขอนอนที่นี่สักคืน ก็แล้วกันนะ เจ้าไม่พูดอะไร งั้นข้าถือว่าเจ้าตกลงนะ ฮึม เตียงที่บ้านกับเตียงที่หอพักมันช่างแตกต่างกันจริงๆเลย โอ้ยสบายจริงๆ ฟึบ เตียงนี้เป็นของข้า เจ้าไปปูพื้นนอนตรงนู้น <laughs> ไม่เอาน่าเจ้าอายเหรอ เรานอนบนเตียงด้วยกันมันไม่ดีหรอกหรอ ยังไงที่หอพัก ฟึบ เฮ้ยเจ้าจะทำอะไรน่ะ ฮึ ฟิว ได้งั้นเจ้าก็นอนเตียงไม้ของเจ้าไปเถอะส่วนข้าจะนอนเตียงธรรมดาก็ได้ ติง เจ้านายค่าความฟินของพระเอกบวกหนึ่งร้อยแต้มค่าเสน่ห์ของเจ้านายบวกสี่พันแต้ม น้อยไอ้บ้านี่มองไม่เห็นความดีของฉันเลยจริงๆพอฉันลำบากเขากลับฟินเหรอ เอ๊ะตรงนี้มีห้องอาบน้ำด้วย ฟึบ เอ๊ะ ฟึบ ฟิว ฮึ ไอ้เก แอบเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำของข้านี่เขาตั้งใจจะแกล้งข้าอีกแล้วใช่ไหม ตอนที่สามสิบเอ็ด ฟึบ เฮ้ย สดชื่นจัง ติง เจ้านายค่าอารมณ์ความหื่นของพระเอกพุ่งกระฉูดค่าเสน่ห์ของเจ้านายบวกห้าพันแต้ม เอ๋ค่าอารมณ์ความหื่นคืออะไรน่ะ เจ้านายค่าอารมณ์ความหื่นก็คือไฟแห่งความปรารถนาความหมายก็คล้ายๆกับรู้สึกอยากจะ เอ๊ะฉันยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยนะพระเอกมีความต้องการแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับฉันด้วยเล่า เจียงหลูเจ้าทำอะไร เออคือว่าข้ากำลังอาบน้ำอยู่นะเจ้าอย่ามาแอบดูสิ น้อยใครจะไปแอบดูเจ้า รีบออกมาเดี๋ยวนี้นะ รู้แล้ว ลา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  นอนลงไปเดี๋ยวนี้ นี่ผมข้ายังมีแห้งเลยนะ น้อย เจียงหลูทั้งที่ดีเจ้าอย่าได้เจตนายั่วยวนข้าเช่นนี้ ฮะ ข้าไปเจตนายั่วยวนเจ้าตอนไหนไม่ทราบ ติง เจ้านายค่าอารมณ์ความหื่นของพระเอกพุ่งปรี๊ดค่าเสน่ห์ของเจ้านายบวกหนึ่งหมื่นแต้ม ฮะ เช้าวันต่อมา ท่านพ่อท่านแม่ พี่เชอกับคุณชายเจียงเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทกันเท่านั้นเจ้าค่ะ เซียวเซียว สมองของเจ้า คิดได้แค่นี้เองหรือ เพื่อนที่ไหนจะมาหากันตอนกลางคืนเช่นนี้ชายกับชายนอนห้องเดียวกัน มันต้องมี ลับลมคมในแน่ๆ เออไม่ใช่นะเจ้าค่ะท่านแม่ คุณชายเจียงได้อธิบายให้ข้าฟังแล้วเจ้าค่ะ เขาเห็นพี่เชอร์ไม่กลับหอพักเลยเกรงว่าจะมีอันตราย เจ้าเด็กโง่ พักที่บ้านเราจะไปมีอันตรายได้ยังไงล่ะคุณชายเจียงน่ะเป็น พวกที่ชอบไม้ป่าเดียวกัน เอ๊ะหรือว่าพี่เชอร์กับคุณชายเจียง จะกันจริงๆงั้นหรอ เซียวเซียวที่พ่อกับแม่เชิญพี่เชอร์มาก็เพราะเรื่องแต่งงานแต่ไม่เห็นเขามีท่าทีอยากจะแต่งงานกับเจ้าเลยนะ เจ้าลืมพี่เขาเสียเถอะนะ ไม่เอาไม่จริงลุงไม่เชื่อ ฟึบ พี่เชอร์ต้องมีใจให้ข้าแน่ๆตุบ ฟึบ เอ๊ะเขาอยู่ตรงไหนนะ เอ๊ะ นางมาหาข้าใช่ไหมหรือว่าจะเป็นเจ้าของหยกนั่น ไม่ทราบว่าแม่นางมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรทำไมถึงมาที่โรงเรียนนี้ล่ะ เออข้าชื่อโต้เซียวเซียวมาหาพี่ชายชื่อหลี่เหยาเช่อ ฮ่าฮ่า แม่นางเจ้าเคยเห็นหยกอันนี้หรือไม่ เออไม่ไม่เคย ฮะ ไม่ใช่อีกแล้ว พวกเจ้าไปตามคุณชายเจียงและหลี่เหยาเช่อมาหลังเขาเดี๋ยวนี้ ฮะ ไปบอกว่าแม่นางโต้เซียวเซียวอยู่กับข้า พี่ใหญ่ พี่ไปเดทกับหลี่เหยาเช่อสองต่อสองไม่บอกพวกเราสักคำเลยข้าเป็นห่วงพี่แทบแย่แน่ พูดจาเหลวไหลอะไรของเจ้า พี่ใหญ่ นี่พี่กำลังลำเอียงอยู่นะ เอ๊ะ คุณชายเจียงหลี่เหยาเช่อพี่อย่าให้ข้ามาตามนะ เขาอยู่หลังเขาโรงเรียน ฟึบ ฟึบ ช่วยข้าด้วย น้อยต้วนหลิงอยู่รีบปล่อยน้องของข้าเดี๋ยวนี้ คุณชายเจียงเพียงแค่จะบอกข้ามาว่าเจ้าของหยกนี่เป็นใครข้าก็จะปล่อยแม่นางโต้เดี๋ยวนี้ ต้วนหลินอยู่ข้าเคยบอกเจ้าไปแล้วไงว่าข้าไม่รู้แล้วเจ้าจะมาบีบบังคับข้าให้มัน ได้อะไรขึ้นมาล่ะ ฮะ ฟึบอ้า อยู่เดี๋ยวนี้นะ งั้นข้าขอคิดดูก่อนว่าคนนั้นเป็นใคร ฮะ อย่ามายื้อเวลาหน่อยเลย หย่อนเชือกลงไปเรื่อยๆ เฮ้ย ทำไงดี ทำไงดี ว้าย ท่านเพช่วยข้าด้วย หยกนั่นเป็นของข้าเอง เฮ้ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแอดมินจีด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ